ทำอะไรพี่
ไล่คาถา น้ำเต้าดูดยอดวิว เมียเอามาเอามาให้ บอกว่าใส่ไปยอดยอดวิวได้เยอะ คลิปนี้แสนวิวบอกเลย นี่มีของขลังเว้ย เออ เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะ โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมก๊อฟให้สินิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่ในรถ TOYOTA REVO ROCCO สี่ประตูนะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ เดี๋ยวขอปิดเสียงไลน์ก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะฮะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านเขาว่ามาเสียงไลน์ปิดหน่อยพี่ อ่ะ โอเค เราปิดแล้วนะฮะ มา แต่ก่อนที่เรานะครับจะไปชมรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวขอว่าเล่าไม่ใช่ว่าว ว่าวกับเล่าอันเดียวเนาะใช่ไหม เออเล่าประวัติย้อนหลังนะฮะของคำว่า TOYOTA HILUX ก่อนนะครับผมเพราะว่าชื่อนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำตลาดในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะฮะห้าสิบกว่าปีได้นะต้องบอกเลยว่ายาวนานจริง ๆ นะครับผมตั้งแต่รุ่นคุณพ่อรุ่นคุณลุงอะไรของเราเนี่ยแหละนะห้าสิบปีเนี่ยนะครับผมโดยเริ่มตั้งแต่ขออ่านโพสต์แป๊บนึงโดยเริ่มตั้งแต่หนึ่งเก้าหกแปดนะฮะปีคศหนึ่งเก้าหกแปดนะครับผม Toyota ได้นำรถที่ชื่อว่าโตโยโตโยเป็ดโตโยเป็ดอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยโตโยเพดเออนะเป็น TOYOTA HILUX รุ่นแรกนะครับนำเข้ามาจำหน่ายใช้เครื่องรหัส สอง อาร์ มาพร้อมเกียร์ สี่ สปีดนะตอนนั้น เป็นรถตอนเดียวนะฮะมีให้เลือกแบบสั้นกับแบบยาวนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยหรือว่ามีข้อมูลเสริมก็ใส่เข้ามาได้เลยนะฮะอ่านี่คือในรุ่นแรกรุ่นที่สองนะครับผม เริ่มจำหน่ายตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับผมรุ่นนี้รหัสตัวถังเขาเรียกว่า เอ็น ยี่สิบ นะ เอ็น ยี่สิบ ใช่ เอ็น ยี่สิบ ถูกต้องแต่ว่าชื่อในประเทศไทยผมไม่รู้ว่าฉายามันคืออะไรนะฮะน่าจะโตโยแพดเวอร์ชันสองอะไรประมาณนี้มั้งนะก็ใช้เครื่องยนต์ใหม่นะครับผมขนาดเท่าเดิมแหละ หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะรหัส หนึ่งสอง อาร์ นะครับผมมาพร้อมเกียร์ สี่ สปีดเหมือนเดิมนะก็มีให้เลือกแบบเดิมแบบสั้นกับแบบยาวเหมือนเดิมนะฮะจนมาเป็นเวอร์ชันที่สาม Hilux เวอร์ชันสาม นะเรียกว่าม้ากระโดดเออรุ่นนี้เริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมม้ากระโดดนะฮะรุ่นนี้คุณพ่อผมเคยขับนะครับผม Hilux ม้ากระโดดนะปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จนถึง หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับชื่อม้ากระโดดนะมีเครื่องยนต์นะฮะก็คือเครื่องยนต์เดิมคือในช่วงแรกเนี่ยใช้เครื่องยนต์เดิมก็คือ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งสอง อาร์ รหัส หนึ่งสอง อาร์ นะครับ แล้วก็ ตอนช่วงปลายๆก่อนที่จะเปลี่ยนโมเดลใหม่เนี่ยตอน หนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดสาม เนี่ยจะมีฉายาแล้วนะเพราะว่ามีเริ่มทำมีโฆษณามีการตลาดแล้วสำหรับ TOYOTA HILUX นะฮะเรียกว่าเวอร์ชั่นกรุงศรีวิไลนะครับผมว่าตอนนั้นพรีเซนเตอร์คือกรุงศรีวิไลนะครับเออก็จะเรียกว่ากระบะกรุงศรีวิไลนั่นแหละนะก็ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมรุ่นหนึ่งนะฮะในประเทศไทยนะครับผม มีรหัสเครื่องยนต์ใหม่นะคือรหัส L นะครับขนาด สองจุดสอง ลิตรนะในในรุ่นนี้จะมีทั้งระบบขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อนะครับผมก็มีให้เลือกใช้เลือกซื้อกันนะฮะจนมาในปี หนึ่งเก้าแปดสาม จนถึง หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับผมอ่าในรุ่น Hilux Hercules นะฮะที่ในประเทศไทยเรียกกันนะก็ Hilux Hercules นะฮะ มี cab มาขายแล้วนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีตัว Extra Cab มาขายมันจะมีแค่ตอนเดียวนะฮะแต่ว่ามีให้เลือกแบบสั้นกับแบบยาวนะฮะพอมาในรุ่น Hercules เนี่ยมี Extra Cab เข้ามาจำหน่ายแล้วนะฮะก็จะมีทั้งตอนเดียวแล้วก็ เวอร์ชัน cab ให้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมใช้รหัส สอง แอล นะฮะขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะเริ่มจะคุ้นกันแล้วใช่ไหมนะก็จะเป็นรหัส สอง แอล เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับผมเกียร์ธรรมดานะฮะพอในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะฮะ จนถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยในเวอร์ชันนี้จะเรียกว่า Hilux Mighty X นะครับเป็นรุ่นที่นิยมมากนะฮะได้รับความนิยมแพร่หลายมากนะครับผม Mighty X นะ มีเครื่องยนต์ให้เลือกสองเครื่องยนต์นั่นก็คือรหัส สอง แอล กับรหัส สาม แอล นะครับผมก็คือ ซี ซี มันจะต่างกันแรงม้าก็จะต่างกันนะครับผมอ่าก็จะมี สองจุดห้า กับ สองจุดแปด นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึงปี สองพันห้า รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าแพร่หลายอย่างกว้างขวางทั่วประเทศไทยนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Toyota Hilux Tiger นะฮะชื่อนี้มีแต่ของอร่อยนะบอกเลย Tiger นะครับผมเพราะว่าณปัจจุบันนี้ยังมีคนใช้อยู่เลยนะเออมันก็จะมี Hilux Tiger ใช่ไหมมีเอาไปต่อยอดเป็นตัว อะไรอะ Sport Cruiser นะครับผมก็ใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับตัว Tiger นั่นแหละแต่อ่าไม่ใช่เครื่องยนต์เดียวกันคือแพลตฟอร์มเดียวกันกับตัว Hilux Tiger นั่นแหละนะแต่ว่าตั้งชื่อใหม่เป็น Sport Cruiser นะฮะก็แพร่หลายกันในประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับผมมีเครื่องยนต์ให้เลือกมากมายนะครับผมถ้าในเวอร์ชั่นไทยก็จะมี ห้า แอล ห้า แอล อี แล้วก็ หนึ่ง เค แซด นะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นเป็น สามจุดศูนย์ ลิตรนะเออก็รับความนิยมมากในรุ่น Hilux Tiger นะครับผมปัจจุบันนี้ยังมีคนหาอยู่เลยเชื่อไหมไอ้รุ่นเนี้ยมันขายดีมากมันดูแลง่ายมากแล้วก็อะไหล่ตอนนี้ยังมีให้เลือกซื้อเลือกหากันอยู่นะครับผมจนมาในปี สองพันสี่ ปลายปลายปีนะครับผมเปิดตัว รุ่นที่เราคุ้นชินกันนะครับผมนั่นก็คือ Toyota Hilux Vigo นะครับผม Vigo มาตอนปี ศูนย์สี่ นะครับผมช่วงนั้นคู่แข่งก็จะมี Isuzu อ่า D-Max นะฮะก็ไล่เปิดตัวตามๆกันมาเลยครับแบบติดๆกันเลยพอ Toyota ประกาศเปิดตัว Isuzu ประกาศเปิดตัวบ้างนะฮะก็คือจะเป็นคู่แข่งกันมาโดยตลอดนะฮะ Vigo D-Max นะครับผมปี ศูนย์สี่ นะฮะ Vigo นะครับผมในเวอร์ชันแรกนะฮะก็จะมีเครื่องยนต์ สองจุดห้า สองจุดเจ็ด แล้วก็ เครื่องยนต์ สามพัน นี่จะมาทีหลังสุดนะฮะจนมาในปี สองพันสิบสอง ก็จะเป็น Vigo เหมือนเดิมนะฮะที่เราเรียกกันติดปากก็คือ Vigo Champ จริงๆแล้วมันก็คือ Vigo ที่มีการ minor change นั่นแหละนะมันไม่ได้เป็นโฉมใหม่แต่อย่างใดนะเพราะว่ามันยังใช้แพลตฟอร์มเดิมอยู่ตั้งแต่ปี ศูนย์สี่ นะฮะปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยก็เป็น Vigo Champ ที่เราคุ้นชินกันนะปัจจุบันนี้ที่เห็นขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะอ่านั่นแหละนะครับผมมาปัจจุบันนะฮะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมใช้รหัสชื่อรุ่นว่า HILUX REVO นะครับผมก็เป็นรุ่นปัจจุบันนี้แหละก็มีตอนนี้ก็มีกี่เวอร์ชันแล้วเวอร์ชันแรกเวอร์ชัน Minor Change แล้วก็เวอร์ชันใหม่ที่ขายอยู่นะตอนนี้ที่โชว์รูมโตโยต้านะฮะที่เป็นกระจังหน้าดำๆหน่อยที่คนบางคนเรียกหมาปักบางคนเรียกหน้าบูบี้อะไรก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะไม่ได้ว่าดีไซน์เขาไม่สวยนะมันแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่วันนี้ในคลิปนี้เราจะพามาชม TOYOTA REVO ROCCO รุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อนสองล้อด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าคุณจะหาเนี่ยมันหาค่อนข้างยากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเปิดตัวปี สองพันสิบแปด นะฮะในรุ่นยกสูงขับสองเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะ Rocco นะฮะพอมาในปี สองพันสิบเก้า เลิกผลิตเฉยเลยแปลกมากนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาพาชมคันนี้กันนะเหมือนกับเป็นรถ limited เลยนะมีไม่กี่คันหรอกเดี๋ยวตามไปชมกันครับมานั่นก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับผม TOYOTA REVO ROCCO สองจุดแปด Double Cab Pre-Runner เกียร์อัตโนมัตินะฮะคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมอย่างที่บอกไปก็คือปี สองพันสิบแปด เปิดตัวมาในราคา หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านบาทนะครับพอมาในปี สองพันสิบเก้า ประกาศยกเลิกผลิตในรุ่นขับสองจะขายในรุ่นขับสี่นะฮะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ทำให้คันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นรุ่น limited นะฮะเพราะว่าขายแค่ปีเดียวเท่านั้นเออนี่ก็แปลกมากนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะราคานะตอนนี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะฮะ เก้าหมื่น กิโลนะครับผมสำหรับ REVO ROCCO สีขาวคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาชมออปชั่นภายนอกกันก่อนนะครับผมเริ่มจากที่ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าก็จะแตกต่างจากรุ่นปกตินั่นก็คือในส่วนของกระจังด้านหน้าที่จะเป็นสีเทาตัดด้วยสีดำเงานะฮะก็จะเป็นกระจังที่ดูสวยนะครับผมมีทำตะแกรงสีดำเงามาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะเป็นสีดำเงาส่วนด้านล่างเป็นสีดำด้านนะแต่ว่าทำเป็นลวดลายแบบเดียวกันให้มันเข้าชุดกันนะผมไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์เลนมีไฟ Daytime Running Light นะครับผมส่วนหลอดไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ธรรมดาด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะผมการเดินขอบของไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำเงานะฮะดูสวยงามมากส่วนคิ้วฝากระโปรงด้านหน้าเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันแต่เจ้าของเก่าไปติดคำว่า REVO ROCCO เอาไว้นะฮะอันนี้ไม่ได้ติดมาจากโรงงานนะเจ้าของเก่าไปติดมานะผม REVO ROCCO นะผมก็ดูเท่ดูมันดูสปอร์ตขึ้นนะพูดตรงนะฮะมันดูสปอร์ตขึ้นกว่ารุ่นปกติเพราะว่าในเรื่องของกระจังด้านหน้าที่มีการดีไซน์ใหม่นั่นเองนะผมส่วนโลโก้ก็เป็นสีโครเมียมแบบธรรมดานะฮะฝากระโปรงก็จะเป็นเดิมๆนะไม่มีแปะสติกเกอร์อะไรมาทั้งสิ้นจะไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นนะครับผมอย่าง NP สามร้อย ตัว Black Edition เนี่ยเขาจะมีติดสติกเกอร์สีดำใช่ไหมสำหรับ Rocco จะไม่ติดมานะจะเป็นแบบ สะอาดสะอ้านนะครับเป็นสีขาวมุกนะก็ดูสวยเท่ดีนะผมนะถัดมาที่ด้านข้างนะครับผมด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กสีดำขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะเป็นลายแบบเท่ๆดุๆหน่อยนะครับผมแล้วก็มีการติดตั้งคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านมาด้วยนะครับผมทำให้ตัวรถมันดูบึกบึนขึ้นนะก็ดูสวยงามดีนะผมบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับผมจะได้เข้าชุดกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะถ้าคิ้วซุ้มล้อมันเป็นสีดำด้านและตัวบันไดเป็นสีดำเงามันจะดูตลกไงก็เลยทำเป็นสีดำด้านทั้งชุดมาเลยนะคิ้วซุ้มล้อหน้าหลังบันไดด้านข้างเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะผมตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีขาวมันดูเท่นะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะผมมือจับประตูก็เช่นเดียวกันมือจับประตูเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะมีปุ่ม keyless ให้แต่ keyless ของ TOYOTA REVO ROCCO เนี่ยจะไม่เหมือนกับรถของ Toyota ทั่วไปคือเวลาเราล็อกเรากดปุ่มเหมือนกันนะฮะแต่เวลาเราเปิดถ้าเป็นพวก Toyota Camry Toyota Altis Toyota Sienna หรือว่าที่เป็น keyless ของ Toyota น่ะแค่เอามือสวมมันก็จะเปิดใช่ไหมแต่ Rocco ไม่ใช่ Rocco สวมเราไม่เปิดต้องกดอีกครั้งหนึ่งนะฮะถึงจะเปิดได้เออตรงนี้ก็มันจะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านในนะครับผมแล้วก็ที่ประตูก็จะมีติดตั้งตัวกันสาดมาให้ทั้งสี่บานนะเป็นกันสาดตรงรุ่นนะครับผมเป็นของ Toyota เลยนะฮะอันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ติดจากโรงงานหรอกเซลล์มันติดมาให้นะฮะเป็นของแถมนะแต่ว่าวัสดุก็ค่อนข้างเกรดดีเลยนะด้านบนไม่มีเสาอากาศครีบฉลามนะจะเป็นเสาอากาศแบบธรรมดาทรงสั้นๆนะครับจะไม่ใช่ครีบฉลามนะจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะฮะอ่านี่ด้านข้างนะผมมีสติกเกอร์ Rocco ติดที่กระบะด้านท้ายนะครับผมเป็นสติกเกอร์สีดำนะฮะไม่ได้มีลวดลายอะไรมากนะผมทำลายกราฟิกสีดำไม่มีสีอื่นนะฮะเป็นสีดำอย่างเดียวนะครับผมมาดูด้านข้างด้านท้ายนะฮะด้านท้ายต่อนะครับผมในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็ยังมีติดตัว sport bar มานะผมนี่ sport bar จากโรงงานนะดูเท่ดูเท่กว่าเดิมเยอะมากๆนะครับผมถ้าคุณไปติดตั้งเองนี่ก็มีหลายหมื่นบาทนะฮะอันนี้คือติดมาตรงรุ่นเลยนะผมเป็นเอ่อบาร์เป็น sport bar สีเทานะครับผมแล้วก็เดินขอบด้วยสีดำเงานะก็ดูเท่นะครับผมด้านท้ายมือจับที่เปิดฝากระบะเป็นสีดำด้านพร้อมกล้องมองหลังที่ซ่อนเอาไว้นะฮะมีกล้องมองหลังด้วยเขาซ่อนเอาไว้เออมันเก็บงานเรียบร้อยดีนะฮะแล้วก็มีโลโก้ Hilux REVO นะครับผมแล้วก็โตโยต้านะฮะส่วนบันไดด้านท้ายนะผมจะมีการออกแบบใหม่นะมีการออกแบบใหม่ก็นั่นก็คือจะเป็นสีเทาเป็นสีเทามานะผมเป็นสแตนเลสนะเนี่ยเคาะให้ฟัง ไม่ใช่พลาสติกนะฮะเป็นสแตนเลสนะครับผมโดยปกติจะเป็นสีโครเมียมเงาๆนะแต่ Rocco เนี่ยเน้นความดุดันเน้นความบึกบึนก็เลยทำเป็นสีเทามานะครับผมส่วนด้านบนเป็นพลาสติกกันลื่นแล้วก็มีคำว่า Hilux ที่ตรงพื้นเหยียบด้วยนะครับผมอ่าเป็นคำว่า Hilux นะฮะก็ดูโดยรวมเนี่ยมันดูเท่กว่าเดิมเยอะนะฮะคนถึงหาเยอะนะเพราะว่าในเรื่องของชุดแต่งที่ได้มาเลยนะฮะในเรื่องของสีสันที่มีการตกแต่งในส่วนของมือจับประตูต่างๆกระจังหน้าที่มันจะแตกต่างกันกระจกมองข้างที่เป็นสีดำเงาเนี่ยทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยมันดูดุดันขึ้นนะฮะอ่านี่คือในส่วนของภายนอกนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันทั่วไปนะเดี๋ยวเรามาชมภายในนะครับผมว่ามันแตกต่างจากรุ่นปกติตรงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของภายในนะผมเจ้า TOYOTA REVO ROCCO สองจุดแปด Double Cab Prerunner เกียร์อัตโนมัตินะครับผมภายในของคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า สวยงามนะฮะด้วยการตกแต่งที่มีลุคแบบ วัยรุ่นหน่อยนะครับผมนั่นก็คือจะเป็นการตกแต่งที่เป็นสีดำด้าน แล้วก็สีดำเงาผสมกันนะฮะอย่างคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของวัสดุพลาสติกแข็งนะครับผมแล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาเดินขอบสวยงามมากต้องบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็มีการทำเส้นโครเมียมตัดสีดำเงาแล้วมันดูเท่ดีนะฮะส่วนของวิทยุก็มีการดีไซน์ให้มันเข้าเข้ารูปกับตัวคอนโซลนะฮะซึ่งมันก็ใช้อยู่ใน สองจุดแปด จี ธรรมดานั่นแหละนะเป็นวิทยุแบบเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ที่ option ทีละอย่างนะครับผมเริ่มจากฝั่งคนขับกันก่อนนะฮะฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมานะผมจับสัมผัสก็รู้สึกว่าเนื้อมันจะแข็งๆหน่อยนะฮะมันจะแข็งๆหน่อยแต่ว่าเขาก็ทำรอยเว้าอะไรต่างๆให้มันเข้ากับอุ้มมือเรานะเวลาเราจับเราเรานั่งขับเนี่ยมันก็จะจับถนัดมือนะผมเป็นแบบหนังด้วยแล้วก็ตัดเย็บด้วยด้ายนะฮะที่เป็นด้ายสีเอ่อจะเป็นด้ายสีอ่อนๆนะฮะสีน้ำตาลเออเป็นด้ายสีน้ำตาลตัดเย็บมามี multifunction มี cruise control มาให้นะฮะก็คือจะมีในส่วนของการปรับเครื่องเสียงนะครับการปรับหน้าจอ Information Display แล้วก็มีในส่วนของระบบล็อกความเร็วที่อยู่ด้านหลังเป็น cruise control นะฮะพวงมาลัยจะแตกต่างจากรุ่นปกติก็คือด้านล่างจะเป็นสีดำเงานะฮะส่วนรุ่นปกติจะเป็นสีเงินนะครับอันนี้ในส่วนของพวงมาลัยเนาะไฟหน้านะผมไฟหน้าก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมเปิดปิดอัตโนมัติส่วนด้านซ้ายนะผมไอ้ก้านตรงนี้เป็นก้านปัดน้ำฝนไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนนะฮะเราต้องปรับระดับเอาเองนะแต่มีที่หน่วงน้ำหนักมาให้หน่วงน้ำหนักของ ตัวใบปัดนะครับผมในส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็มีการออกแบบใหม่ทำให้เป็นหน้าปัดสีขาวนะฮะตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอ Multi Information Display แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะฮะตอนเราสตาร์ทรถแรกๆเนี่ยจะมี กราฟิกนะฮะเป็นรูป REVO วิ่งเหยียบน้ำสาดกระเซ็นเข้ามานะฮะก็ดูสวยงามดูเท่ดีนะผมข้อมูลก็จะแสดงเป็นภาษาไทยด้วยนะผมจะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะก็จะมีในส่วนของข้อมูลตัวรถระดับน้ำมันต่างๆนะอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆอะไรเนี้ยมันก็จะอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับผมส่วนเข็มด้านข้างก็เราก็รู้ๆกันอยู่แล้ววัดรอบวัดความเร็วนะอ่ะถัดมานะผมตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเล่น Entertainment นะฮะก็จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth นะฮะ ดี วี ดี ต่างๆนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะฮะสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อจะฟังเพลงได้นะเชื่อมต่อ ยู เอส บี เพื่อจะฟังเพลงได้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะผมเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะหรือว่าจะไปติดตั้งกล่องทีวีเพิ่มเติมก็สามารถติดได้เพราะว่าด้านหลังของ front ตัวนี้มันจะมีปลั๊กให้เสียบนะฮะสำหรับดิจิตอลทีวีนะผมถ้าท่านใดอยากดูทีวีอยากดูหนังก็สามารถไปติดตั้งเพิ่มได้แต่เขาจะล็อกระบบไว้นะเวลาเราเข้าเกียร์เดินหน้าเนี่ยหน้าจอก็จะไม่ทำงานนะฮะเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนั่นเองนะผมจะได้ไม่วอกแวกเหลือบมามองวิทยุบ่อยๆเนาะถัดลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแต่ว่าไม่แบ่งแยกซ้ายขวานะฮะเป็นแบบ single zone นะแต่ว่าแสดงอุณหภูมิแสดงทิศทางแสดงแรงลมเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมก็จะเป็น ระบบเครื่องปรับอากาศสมัยใหม่นะครับผมจะไม่ใช่แบบบิดบิดหนึ่ง สอง สามอะไรอย่างนี้แล้วนะฮะก็จะดูเท่ดีนะครับผมลงมาด้านล่างอีกก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กต่างๆนะก็จะมีปลั๊ก outlet ให้สองตำแหน่งซ้ายขวานะครับผมด้านหน้าก็จะมีสองจุดแล้วนะมีระบบ ไอ ดี Link Stop ซึ่งถ้าคุณรำคาญเวลาเราจอดติดไฟแดงแล้วเครื่องมันดับรำคาญมากๆก็สามารถกดปิดได้มีระบบปิด Traction Control นะฮะหรือว่า วี เอส ซี ก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกันก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะฮะอย่างละหนึ่งช่องนะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนั่นเองนะอ่ามีที่วางแก้วน้ำมีที่วางของนะผมในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์หุ้มหนังนะฮะตกแต่งด้วยสีดำเงานะฮะผ่านเกียร์ก็จะเป็นสีดำเงาสวยงามเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับผมมี sport mode ให้ใช้งานสามารถ change เกียร์บวกลบได้มีโหมดการขับขี่ให้เลือกสองโหมดมี Eco Mode กับ Power Mode นะฮะถ้าต้องการความประหยัดก็ Eco Mode ถ้าต้องการความแรงก็ Power Mode นะฮะเบรกมือเป็นแบบธรรมดายังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับยังเป็นแบบธรรมดาอยู่มีหลุมใส่เหรียญให้มีที่เท้าแขนที่เป็นหนังบุนุ่มมานะครับผมวัสดุค่อนข้างดีเลยนะวัสดุดีมากนะผมอยากให้มาลองสัมผัสจริงๆนะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นปลั๊กนะฮะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะคือเสียบไฟบ้านนะผมแต่ว่าตัวเต้าเนี่ยมันจะเป็นแบบสองขานะฮะก็ต้องไปหาปลั๊กที่เป็นสองขาเสียบนะผมจะสามารถใช้งานได้สามารถต้มน้ำร้อนได้นะฮะระหว่างเราสตาร์ทรถเนี่ยเราอยากกินกาแฟร้อนเราก็สามารถที่เอากาน้ำร้อนมาเสียบเพื่อจะต้มน้ำได้นะครับผมนี่นะฮะส่วนแรงดันไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์นะอ่าหนึ่งร้อยวัตต์นะก็ดูเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนว่ามันกินกำลังไฟเยอะกว่านี้ไหมถ้ากินเยอะกว่านี้มันจะ overload นะฮะอ่าอันนี้คือในส่วนของเก๊ะเก็บของนะครับผมในส่วนของเบาะนะฮะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะจะมีทั้งหนังแท้หนังเทียมหนัง พี วี ซี หนัง พี ยู ผสมกันนะฮะในตัวเบาะตัวเดียวเนี่ยแหละจะมีอยู่สามหนังเลยในส่วนของผิวสัมผัสตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนังแท้นะฮะเป็นลายเบนซ์อ่าเป็นลายเบนซ์ก็คือจะเป็นรูๆนะฮะอ่าเอาไว้ระบายอากาศนะครับผมส่วนของปีกด้านข้างนะครับปีกตรงนี้ เนี่ยสองข้างนี้นะด้านในนะปีกด้านในจะเป็นหนัง พี ยู ส่วนด้านนอกเป็นหนัง พี วี ซี นะครับผมมันก็จะเป็นหนังสามแบบผสมกันในตัวเบาะตัวเดียวนะผมในส่วนของฟองน้ำค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะแต่เวลาเรานั่งจะรู้สึกว่ามันมันกระชับมันนุ่มสบายแล้วก็มันจะไม่แฟบมันจะไม่แบนเร็วนะฮะอายุการใช้งานมันจะยาวนานมากเพราะว่าฟองน้ำค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นปรับมือนะครับผมจะเป็นก้านปรับมือต่างๆนะฮะส่วนด้านขวาคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางปรับได้ละเอียดมากนะครับผมตรงนี้ผมชอบเลยเพราะว่าสรีระของแต่ละท่านไม่เหมือนกันอันนี้สามารถปรับยกด้านหน้าขึ้นด้านหลังลงสามารถทำได้นะฮะมันปรับได้แปดทิศทางพวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางนะผมตรงนี้ดีมากๆเลยเออปกติแล้วรถกระบะจะปรับได้แค่สองใช่ไหมแต่เนี้ยได้สี่เลยสามารถดึงเข้าหาตัวได้นะครับสามารถยุบออกจากตัวได้ปรับขึ้นลงได้นะครับผมตรงนี้ก็คือดีมากนะฮะแล้วก็สาย belt ก็ปรับสูงต่ำได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ในส่วนของด้านหน้านะผมด้านบนก็จะเป็นหลังคาสีดำซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นปกติที่เป็นสีเบรดนะฮะอันนี้เป็นหลังคาดำบุมานะผมมีช่องใส่แว่นตา นะมีไฟส่องสว่างให้ซ้ายขวานะครับแล้วก็ที่บังแดดเนี่ยฝั่งซ้ายจะมีกระจกฝั่งขวาจะไม่มีกระจกนะฮะแล้วก็วัสดุของที่บังแดดเนี่ยอยากให้ดูนิดนึงคือวัสดุดูดีมากมันจะเป็นแบบ two-tone นะด้านในจะเป็นพลาสติกนะฮะเนี่ยเป็นพลาสติกหุ้มมาส่วนด้านนอกเป็นกำมะหยี่เออดูเท่มากเหมือนรถยุโรปเลยอะนะแต่ว่าพอเราง้างออกมาจะรู้สึกว่าด้านในทำไมมันกระป๋องกระแป๋งอย่างเงี้ยแต่ด้านนอกดูเท่นะด้านนอกเป็นกำมะหยี่ส่วนด้านในเป็นพลาสติกเอออันนี้ก็แปลกดีนะถ้าเป็นกำมะหยี่มาทั้งหมดเลยมันจะดูดูแบบหรูเลยอ่ะเอออันนี้ก็เป็น อ่าอะไรนะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับประมาณนี้กระจกมองหลังก็ตัดแสงแบบธรรมดานะครับผมไม่ใช่อัตโนมัติแต่อย่างใดเนาะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้าระบบความปลอดภัยก็มีมาเต็มเลยนะฮะถุงลมนิรภัยมีรอบคันเจ็ดลูกนะมีที่หัวเข่าคนขับมีม่านด้านข้างมีถุงลมด้านข้างที่เบาะแล้วก็ด้านหน้าคอนโซลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อครับว่านั่งสบายไหม เรามาอยู่ด้านหลังของ Rocco คันนี้นะผมต้องบอกว่าการขึ้นลงของด้านในเนี่ยขึ้นลงได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีมือโหนให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าก็จะอยู่ที่เสา A นะฮะซ้ายและขวานะครับผมส่วนด้านหลังก็อยู่ที่เสา B ซ้ายและขวาเหมือนกันนะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาเราขึ้นลงก็จะมีตัวพยุงเอาไว้พยุงตัวเราขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ขึ้นลงรถได้สะดวกนะครับผมตรงนี้ถือว่าโอเคให้มาหมดเลยทุกตำแหน่งนะฮะดีมากเลยนะผมและ Rocco ยังมีในส่วนของแอร์ด้านหลังมาให้นะจะมีในส่วนของแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะผมอ่าไม่ธรรมดานะฮะด้านหลังก็จะไม่ร้อนแล้วนะไม่ต้องมารอแรงลมจากด้านหน้านะผมมีที่เกี่ยวสัมภาระเอาไว้เกี่ยวกับข้าวนะครับรับน้ำหนักได้ประมาณสองกิโลนะฮะก็เวลาซื้อกับข้าวไม่รู้จะไว้ไหนนะฮะเป็นกับข้าวแบบที่ไม่ใช่ของที่ว่าไว้กระบะหลังได้อะก็เอามาแขวนไว้ด้านในนะครับผมก็จะมีตะขอเกี่ยวให้ตรงนี้ถือว่าดีส่วนของเบาะด้านหลังเนี่ยลักษณะการนั่งก็จะออกประมาณนี้หลังชันๆหน่อยนะครับสามารถนั่งเดินทางโดยสารได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้แบบนั่งสบายมากนะจนเหมือนแบบรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี อะไรประมาณนั้นนะก็ต้องมีแวะจอดพักพักหลังกันบ้างพักยืดเส้นยืดสายกันบ้างนะฮะมันก็นั่งยาวๆก็อาจจะเมื่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำให้ตรงกลางตรงนี้นะฮะอยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะครับผมมันจะอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งแผงประตูทั้งตรงตรงกลางตรงนี้นะฮะเวลาเรานั่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแขนได้ทั้งสองฝั่งแบบเท่าเทียมกันไม่ต้องมาเอียงข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งนะมันจะเมื่อยนะครับผมอันนี้ถือว่าดีมากออกแบบมาดีเลยนะอ่ะก็มีประมาณนี้แหละนะสำหรับด้านหลังออปชันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะด้านหลังเนี่ยมีปลั๊กชาร์จแบตไหมก็ไม่มีนะฮะเออก็ต้องไปเสียบอยู่ในเก๊ะนะครับผมในเก๊ะมันจะมีตัวปลั๊ก เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ให้นะฮะไปหาอะไรนะที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือมันจะมีสองขาอยู่แล้วใช่ไหมก็เสียบชาร์จได้แล้วก็ลากสายมาด้านหลังนะครับผมก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลละกันเนาะส่วนตัวผมมองว่า Rocco เนี่ยออปชั่นมันยังไม่ได้แตกต่างจากตัว สองจุดแปด จี มากมายนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภายนอกนะภายนอกเนี่ยจะแต่งเยอะนะครับผมมี sport bar มีกระจังที่มันแตกต่างกันมีคิ้วซุ้มล้อล้อแม็กที่ลายมันไม่เหมือนกันซะส่วนใหญ่นะส่วนของภายในเนี่ยถ้าฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยคือมันไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะมันต่างกันที่การตกแต่งมากกว่านะสำหรับตัวผมที่มองนะอ่าแล้วแล้วก็แล้วแต่ชอบนะผมบางท่านชอบ Rocco เพราะว่ามันแต่งสวยอยู่แล้วบางท่านชอบ สองจุดแปด จี แบบธรรมดาเพราะว่าเน้นในส่วนของราคาแต่ได้ออปชันที่มันเทียบเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ตัดสินใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อครับผม เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมของเจ้า REVO ROCCO คันนี้นะครับผมคันนี้ก็มาเครื่องยนต์เดิมนั่นแหละก็คือ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมที่นิยมใช้กันอยู่ใน พี พี วี และรถกระบะทั่วไปนั่นแหละนะครับผมการดูแลรักษาของเจ้ารุ่นนี้ต้องบอกว่าดูแลรักษาง่ายราคาไม่สูงอะไหล่มีให้เลือกเยอะคุณจะขับไปไหนมาไหนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดก็ตามมีอู่ให้เยอะแยะมากมายไปหมดสามารถซ่อมได้อะไหล่มีให้ทั่วประเทศอู่โตโยต้าศูนย์โตโยต้ามีทั่วประเทศเลยนะครับผมคุณสามารถที่จะขับคันนี้ไปไหนมาไหนก็ได้สบายใจหายห่วงนะไม่จำเป็นต้องแบบกังวลว่าเฮ้ยขับไปที่จังหวัดนี้จะมีศูนย์ไหมจะมีอู่ไหมนะฮะรุ่นนี้เนี่ยจึงได้รับความนิยมแพร่หลายมากในประเทศไทยนะครับผมอ่ะอันนี้คือในส่วนของเครื่องยนต์นะก็เครื่องยนต์เราก็รู้กันอยู่แล้วนะผมสเปคคร่าวๆสเปคกระดาษอะไรก็อยากจะดูอยากจะรู้ก็ไปหาอ่านในเว็บไซต์ต่างๆที่เขารีวิวตอนเปิดตัวก็ได้นะฮะมีเยอะแยะมากมายหมดเลยนะในส่วนของโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยเลยนะผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะฝากระโปรงแก้มข้างคันหน้าหัวน็อตใสๆนะครับไม่มีรอยถลอกเลยสภาพดีมากๆคันนี้ซื้อไปใช้งานได้ทันทีไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราดูแลเบื้องต้นให้แล้วนะฮะก็เอาไปดูแลต่อแล้วกันเนาะอ่ะนี่คือในส่วนของโครงสร้างและเครื่องยนต์นะฮะโดยสังเขปคร่าวๆนะฮะถ้าอยากละเอียดก็หาเว็บรีวิวป้ายแดงก็ได้นะครับผมเพราะว่ามีเจ้ารีวิวเยอะแยะไปหมดทุกเจ้าเลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้สำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับคันจริงก็ได้ที่โชว์รูม ห้าสิบสี่ วัดถนนราชพฤกษ์นะครับผมคันนี้ REVO ROCCO Double Cab สองจุดแปด Prerunner เกียร์อัตโนมัติปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ